ข่อยจำได้ว่าเห็ดดำข่อยอยู่แถวแถวนี่ล่ะ มันอยู่หม่องใดเนาะ อยู่หม่องต้นไม้ล้มแหมพี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่ได้มาโดนแล้วเนาะ บ่ได้มาเก็บปี 2 ปีเลยเด้ คนเอาไปเบิดแล้วมั้ง ถ้าข่อยจำบ่ผิดว่าเห็ดดำมันอยู่หม่องนี่ล่ะ แม่นบ่ หม่องไม้นี่แหม จำบ่ผิดเด้ คือบ่มีล่ะ อ๋อ นี่เด้ โอ้ นี่เด้ พี่น้อง โอ้ย ยังบ่มีผู้เก็บ ช่างว่า โอ้ย ยุงก็ได้ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มาดูเห็ดดำ เออ ยุงกัดข่อยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย นี่ นี่จ้า เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย แต่มันก็กลุ่มบ่ใหญ่ดอก แต่มันก็มี นี่ไงคะ นี่ไงคะ โอ้ย คุณยุงก็อย่ามากัดกันเลยไหมล่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนค่ะ นี่ นี่พี่น้อง เขาจะเป็นดอกแบบนี้ อันนี้ส่วนมากฝรั่งเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดซอสเนาะ แต่เฮ็ดอาหารไทยยายพรยังบ่เคยเฮ็ด นี่จ้ะเห็ดดำ โอ้ นี่กลุ่มหนึ่ง นี่ เก็บจะเก็บพี่น้อง ดอกมันทำบ่ใหญ่บ่ นี่ เนี่ยพี่น้อง นี่จ้ะ เขาเรียกเห็ด พี่พ่อเอิ้นเห็ดแตรดำเนาะ เขาเจ้าเอิ้นเห็ด ก็ลืมชื่อ นี่พี่น้อง โอ้ย เป่ายุง ยุงมันตัวใหญ่ บิน โอ้ย นี่จ้ะ นี่จ้า นี่จ้า นี่พี่น้องงามบ่ งามไหมคะ นี่ ดอกหนึ่ง นี่สองดอก มันกลุ่มบ่ใหญ่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่เห็นบ่จ้ะ นี่ ส่ายไปส่ายมา เอา เอา ดอกน้อยๆ ก็มีนะคะ นี่พี่น้อง เขาจะเป็นคือแต่สวยอยู่นะ นี่กลุ่มนี้ เห็นบ่ มันดำ โอ้ย โอ๊ย ยุง พี่น้อง นี่ เห็นบ่ โอ้ย นี่ นี่อีก นี่อีก นี่จ้ะ นี่ ว่ามีคนเก็บบ่ เห็นแต่ยายพรเห็นผู้เดียวบ่ หึ นี่เด้จ้า โอ้ มันซอยไปแล้วอันนี้ คือบานจังซี่ นี่จ้ะ นี่ อีนี่จังตัดขา ยังบ่ ไอ้นี่แหมพี่น้อง สัตว์มันมาขุดดินนะแหม มันมาขุดหาอาหาร มันก็เลยเห็ดมันก็เลยบ่ได้เกิดเป็นกลุ่ม มันก็แตกไปทั่ว เห็นบ่ ว่าน่ะ ฮอยสัตว์มันมาเขี่ย เออ ยุงแหม เนี่ย ดอกน้อยๆ สีดำเด้อพี่น้อง เบิ่งคักๆ สีเขาจะดำๆ เห็ดดำ ตั้งไว้ก่อนจ้า นี่เด้พี่น้อง นี่เด้พี่น้อง ยุงแหม <laughs> มันกัดทะลุไอ้ถุงมือเลยเด้พี่น้อง ยุงกัน นี่พี่น้อง เห็ดดำ เห็ดดำ เห็นบ่ มันบินอยู่หน้ากล้อง วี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 อยู่ อันนี้ก็ดอกน้อยแท้ พุ่นกำลังขึ้น ให้เขาขึ้นซะ เอาไว้ถ้าทำพันธุ์ก่อน โอ้ย โอ้ย ยุงแหม เงือดหลาย นี่น้อยๆ แน่ๆ กำลังขึ้น น้อยๆ แน่ๆ กำลังขึ้นพี่น้อง นี่นะ นี่ ดอกจังซี่พี่น้อง โอ้ย ยุงกัดก้น <laughs> กัดก้นเลย นี่จ้า มันเกิดอยู่เดิ่นจังซี่เนาะ มันก็เลยบ่ค่อยสกปรก เฮาก็ตัดตะขามันออก โอ้ย ชู้ พี่น้องจ้า เห็ดแตร เห็ดแตร แต่ดอกมันบ่ทันใหญ่เนาะ ดอกมันบ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งชัดๆ เห็นบ่ ดอกเขาจะประมาณนี้ โอ้ย พี่น้อง ยุงหลายแฮง นี่ แต่มันใหญ่หลายเด้นี่ ดอกดีกว่ายุงหลายแหม โอ้ย เนี่ย ไปส่ำนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวจะไปตัดขาที่บ้าน เก็บใส่ถุง ยุงหลาย บ่ไหว โอ้ย ถือได้